สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวแก้วบุญตานะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เดิมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เอาเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ ผ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปนะคะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะนะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่นะคะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะโค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้นะเส้นของเราอยู่ตรงนี้ค่ะเราจะมาสอดรูนี้ นะคะ เราจะมาสอดรูถัดมานี้นี่ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ นะเอาสีฟ้าไว้ด้านล่างนะคะสีขาวไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปหนึ่ง สอง สามนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เส้นสีฟ้านะคะขึ้นด้านบนนะพับลงด้านล่างนะคะ สอดลงไปในรูนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับริบบิ้นมาค่ะบิดมาด้านนี้แบบนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ สอดเข้าไปในเส้นสีชมพูเลยนะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราก็ไปคนละทางนะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ไปแนวทางเดียวกันนะคะ นะคะ จับขึ้นด้านบนนะคะ ปิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นะคะ นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้นะคะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ พับลงด้านหลังค่ะ นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วบุญตานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ